ส่งท้ายปีเสือดุ ต้อนรับปีกระต่ายทอง การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ร่วมจัดงาน Countdown นับถอยหลังสู่ศักราชใหม่ทั่วทุกภูมิภาค หัวหินเป็นเมืองท่องเที่ยวหลักอีกแห่งหนึ่ง ที่มีการจัดกิจกรรม Countdown ขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ ภายใต้คอนเซปต์ หัวหิน Countdown กระต่ายหมายมัน 2011 โดยงานนี้นะคะก็ได้รับเกียรติจากนายสุรพล เศวตเศรนี ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ให้เกียรติเป็นประธาน และร่วมนับถอยหลังต้อนรับปีกระต่ายทองค่ะ
ยิ้มที่มาพร้อมกับความจริงใจ
เนื่องในสุภาวะดิถีขึ้นปีใหม่ 2554 นะครับ ก็ขอกลับ อาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ช่วยปกป้องอำนวยพรให้ทุกท่านนะครับ ประสบแต่ความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงตลอดปี 2554 และตลอดไปครับ
มาให้เราออกไปทักมัน